วันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สถานการณ์ไฟไหม้ยอดป่าเขาหินปูนพื้นที่ ห้า ไร่ ในเขตอุทยานแห่งชาติทะเลบัน อำเภอควนโดน จังหวัดสตูล ติดพื้นที่หมู่ สิบ บ้านทุ่งพัฒนา ตำบลควนสตอ รอยต่อบ้านทุ่งมะปราง ตำบลวังประจัน อำเภอควนโดน จังหวัดสตูล ตั้งแต่ค่ำวานนี้ โชคดีที่เพลิงไฟไม่ได้ลามถึงสวนยางพาราของชาวบ้านนั้น ล่าสุดชุดเจ้าหน้าที่จากอุทยานแห่งชาติทะเลบัน ชุดเจ้าหน้าที่ควบคุมไฟป่าสตูล กำนันผู้ใหญ่บ้าน และเครือข่ายอาสาสมัครดับไฟป่า เจ็ด หมู่บ้าน ได้สนธิกำลังกันในการออกทำแนวกันไฟรอบพื้นที่ไฟป่า โดยขณะนี้ควบคุมเพลิงไว้ได้แล้ว พร้อมจัดชุดเฝ้าสังเกตการณ์และรถดับเพลิงคอยเตรียมความพร้อมหากไฟป่าปะทุขึ้นมาอีกครั้ง นายนเคน กวีธนาธรรม ผู้ช่วยหัวหน้าอุทยานแห่งชาติทะเลบันกล่าวว่า แม้สถานการณ์ไฟไหม้ป่าจะควบคุมไว้ได้แล้ว แต่ยังต้องเฝ้าคอยจับตาอีกครั้งว่าเพลิงไฟจะปะทุขึ้นมาอีกหรือไม่ เนื่องจากช่วงนี้อยู่ในช่วงที่สภาพอากาศร้อนระอุ
ตอนนี้เราก็ ให้เจ้าหน้าที่เนี่ย เฝ้าระวังเนื่องจากพอเราไปเนี่ยมัน ด้วยระยะเวลาเนาะมันมืดค่ำมันก็เป็นอันตรายต่อเจ้าหน้าที่เราในการที่จะขึ้นไป ดับไฟข้างบนเพราะผมก็เลยให้จัดเวรเฝ้าระวังภัย แล้วก็ไฟป่าเนี่ยอยู่ข้างล่างไม่ให้ลามลงมาครับ จากนั้นก็พอถึงถึงประมาณช่วงหัวรุ่งเนาะตอนเช้า เราก็รวบรวมกำลังพล พร้อมกับพวกเจ้าหน้าที่สถานีควบคุมไฟป่าแล้วก็เครือข่าย อาสาสมัคร ดับไฟป่าเนาะแล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่ ร่วมกัน ขึ้นไปดับไฟข้างบน ครับตอนนี้ก็คือเราทำการทำแนวกันไฟในระดับหนึ่งเนาะแล้วก็นำ ถังน้ำ ถังน้ำน้อยเนาะไว้สำหรับอุปกรณ์สำหรับดับไฟป่าครับก็ขึ้นไปดับไฟในส่วนที่กำลังปะทุนั้น ก็ตอนนี้ก็คือสถานการณ์เนี่ยเป็นปกติแล้วเนาะแต่ว่าก็ยังอาจจะยังมีควันที่ว่าเป็นควันจางๆเนาะหลังจากการดับเราก็ให้เจ้าหน้าที่เนี่ยอยู่เวรเฝ้าระวังภัยเผื่อเกิดการปะทุขึ้นมาอีกหรืออาจจะเกิด เกิดไฟขึ้นมาอีกจากอากาศเพราะว่าเพราะช่วงนี้ครับอากาศพอดีอากาศมันร้อน ร้อนผิดปกติเนาะอาจจะเป็น สิ่งที่ทำให้เกิดไฟป่าได้ง่ายครับผม
สัตว์ป่าตอนนี้มีได้รับแจ้งว่าในเรื่องของตรงนี้ไหมคะ
อ่าตอนนี้ไม่มีครับเพราะเนื่องจากบริเวณที่เกิดเหตุครับเป็นเขาหินปูนสูงซึ่งสัตว์ป่า น้อยชนิดครับที่ว่าจะขึ้นไปอยู่ ครับผม
อืมค่ะห่างจากหมู่บ้านเยอะไหมคะ
ห่างจากหมู่บ้านเยอะครับ ส่วนใหญ่ที่ว่าใกล้ก็คือจะเป็นแปลง แปลงสวนยางสวนยางพาราของชาวบ้านนั้นซึ่งจะอยู่ตรงใกล้ๆกับตีนเขาซึ่งตรงนั้นเราก็จะทำให้เจ้าหน้าที่เข้าไปเฝ้าระวังดูตามจุดต่างๆครับป้องกันไม่ให้ลามเข้าแปลงชาวบ้าน
สำหรับสาเหตุยังต้องสืบสวนอีกครั้งว่าเกิดจากอะไร แต่ขณะนี้สภาพอากาศที่ร้อนระอุมีผลต่อการเกิดเพลิงไหม้ป่าได้ด้วยเช่นกัน หลังควบคุมเพลิงไว้ได้ยังคงมีกลุ่มควันเล็กน้อยที่ปกคลุม สำหรับสันเขาป่าหินปูนเคยเกิดไฟไหม้เมื่อสองปีที่ผ่านมา ส่องใต้นิวส์รายงาน